ทำไมเราจะต้องทำคลื่นเสียงบำบัดก่อนการฝังเข็มอะคะ
จริงๆเราจะไม่ทำก่อนการฝังเข็มหรือการหลังการฝังเข็มเราจะทำพร้อมกัน
อุปกรณ์มากมายเหล่านี้มีขันเล็กขันกลางอะไรอย่างเงี้ยมันแปลก Amazing มากเลยมันคืออะไรคะคุณหมอ
ครับก็อย่างที่บอกจากคราวที่แล้วนะครับบอกว่าเราจะทำคลื่นเสียงในการรักษาของคนไข้นะครับ
อ๋อค่ะ
คลื่นเสียงเนี่ยเป็นคลื่นเสียงบำบัดชนิดหนึ่งที่สามารถให้ตัวสมองครับมันมีการจูนคลื่นความถี่ที่เราไม่สามารถฟังจากหูของเราได้แต่มันจะจูนเข้าไปที่ตัวสมองของตัวคนรับฟังเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ ซึ่งมีคลื่นความถี่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับจะมีตั้งแต่คลื่นเบต้าคลื่นอัลฟาคลื่นืทีน่าและคลื่นเดลต้า
ค่ะ อ ม โอ้โฮค่ะ
นะครับซึ่งแต่ละคลื่นจะอยู่ในตัวของร่างกายคนเราอยู่หมดแหละขึ้นอยู่ว่าจะมีมากมีน้อยแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนไหนมีมากทำเกิดผลเสียอย่างไรส่วนไหน
ค่ะ
มีน้อยแล้วทำให้เกิดการนอนไม่หลับหรือว่าเกิดการฟุ้งซ่านอย่างไร
ค่ะ ค่ะเราเรียกเขาว่าคลื่นบำบัดได้ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับเป็นคลื่นเสียงบำบัด
อ๋อค่ะคลื่นเสียงบำบัดทำไมเราจะต้องทำคลื่นเสียงบำบัดก่อนการฝังเข็มอะคะ
นะครับ จริงๆเราจะไม่ทำก่อนการฝังเข็มหรือการหลังการฝังเข็มเราจะทำพร้อมการฝังเข็ม
พร้อมกัน
ใช่ครับผมคือหลังจากที่ให้คนไข้ได้ทำสมาธิแล้วนะครับแล้วก็ฝึกในเรื่องการหายใจแล้วนะครับแล้วก็ลงเข็มไปนี้จะมีเรื่องของการเคาะฉิ่งเขาเรียกไล่เสียชี่เสียชี่คืออะไรเสียชี่คือของเสียต่างๆที่บอกว่าเราไปเจอคนเยอะเกินไป
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม อืม อ๋อ
นะครับอึดอัดหรือว่านั่งทำงานคอมพิวเตอร์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นคลื่นความถี่ที่แบบทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว
คลื่นลบว่างั้น
คลื่นลบใช่พลังงานลบ
พลังงานลบ
ใช่
ไล่ออกไป
ไล่ออกไป
ไล่สิ่งไม่ดีออกไป
ไล่สิ่งไม่ดีออกไปนะพอเราไล่สิ่งไม่ดีออกไปเสร็จแล้วเราต้องสร้างคลื่นดีๆเข้ามานะครับซึ่งเป็นคลื่นที่2
ว้าว ค่ะ ค่ะ
3และ4ที่หมอพูดไปเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละอย่างกันไอ้ส่วนที่เราหาได้เองก็มี เราหาไม่ได้จากข้างนอกก็มี
ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นสิ่งที่หมอจะให้ก็คือเป็นคลื่นเสียง
ค่ะ อืม
บำบัดร่างกายเพื่อที่จะจูนสมองให้ทำงานให้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เสริมเข้าไปถึงตัวอวัยวะข้างในของคนไข้ที่ทำงานมากเกินไปหรือทำงานน้อยเกินไปแล้วไม่ได้สมดุลของตัวร่างกาย
ว้าว ค่ะ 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 อ๋อ
นะก็เป็นการปรับจูนธาตุปรับจูนความถี่ของร่างกาย
โอ้โฮเพิ่งรู้เลยค่ะ ปรับจูนธาตุปรับจูนความถี่ของร่างกายไล่พลังงานลบออกไปเติมพลังงานดีเข้ามา